สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับซึ่งถือว่าเป็นอิสระของผู้เรียน ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกแห่งขอให้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตขอให้มีความพร้อมความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จในการสรรหาในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ ในวันนี้พี่วุฒิและเพื่อนจะนำพาท่านมาทำความเข้าใจในแนวข้อสอบในเรื่องของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติการทางการปกครอง ซึ่งในคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ที่เราจะมาพูดถึงแนวข้อสอบ แล้วก็เป็นข้อสอบในข้อที่ 11 ถึงข้อที่ 20 นะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหา ในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย ไม่ว่าเป็นฝ่ายการเงินการคลัง ฝ่ายสาธารณสุข ฝ่ายบริหารทั่วไป ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ ฝ่ายสวัสดิการ ฝ่ายการศึกษา แล้วก็ฝ่ายอื่นๆที่มีชื่อว่าเป็นตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้นของอบต.ของเทศบาล ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งรองปลัดในระดับกลางของอบจ.และท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบที่จะเปลี่ยนสายงาน ในขอบเขตเนื้อหาที่ใช้ในการออกข้อสอบ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติการทางการปกครองอยู่ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบนะครับ ในการชมคลิปนี้ท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแนวข้อสอบด้วยการสแกน QR code กดเพิ่มเพื่อเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ ถ้าว่าท่านสแกน QR code กดเพิ่มเพื่อเข้าไปแล้วยังไม่เห็นแนวข้อสอบเนี่ยก็ทักมาว่าขอแนวข้อสอบพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติการทางการปกครองแอดมินส่งให้ท่านในกลุ่มไลน์นี้ ในคำถามที่ 11 สมมติว่าท่านไปเจอคำถามในห้องสอบครับ แล้วคำถามถามแบบนี้ครับว่า คำว่าคำสั่งทางปกครองเนี่ย ที่กำหนดให้มีการชำระเงินเป็นที่สุด จะเกิดขึ้นในกรณีไหน กอไก่บอกว่า ไม่มีการอุทธรณ์คำสั่งต่อเจ้าที่ฝ่ายปกครองภายในเวลาที่อุทธรณ์ ขอไข่ เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์มีคำวินิจฉัยยกอุทธรณ์และไม่มีการฟ้องคดีต่อศาลภายในระยะเวลาของการฟ้องคดี คอควายบอกว่าศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษายกฟ้อง หรือเพิกถอนคำสั่งบางส่วนและคดีถึงที่สุดแล้วงองูถูกทุกข้อ คำตอบในข้อนี้นะครับเรามาดูในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติการทางการปกครองฉบับที่ 3 ที่แก้ไขเพิ่มเติมเมื่อปีพ.ศ. 2562 ในมาตราที่ 63/8 หน่วยงานของรัฐที่ออกคำสั่งให้มีการชำระเงินทาง หน่วยงานของรัฐที่มีการออกคำสั่งให้ชำระเงินต้องดำเนินการยึดหรืออายัดทรัพย์สิน ภายใน 10 ปีนับแต่วันที่มีคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้มีการชำระเงินเป็นที่สุด คำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินเป็นที่สุดในกรณีไหน มาดูตรงนี้ครับ 1. ไม่มีการอุทธรณ์คำสั่งต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองภายในเวลาอุทธรณ์ 2. เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์มีคำวินิจฉัยยกอุทธรณ์ และไม่มีการฟ้องคดีต่อศาลภายในเวลาที่ฟ้องคดี 3. ศาลมีคำสั่งหรือคำพิพากษายกฟ้องหรือเพิกถอนคำสั่งบางส่วน และคดีถึงที่สุดแล้ว คำตอบในข้อที่ 11 ในข้อนี้จึงเป็นคำตอบในข้ององูถูกทุกข้อ ในข้อที่ 12 ครับ ใครมีอำนาจสั่งให้มีการทุเลาการบังคับทางปกครองเอาไว้ก่อนกรณีที่มีการอุทธรณ์การใช้มาตรการบังคับทางปกครองและการขอ ทุเลาการบังคับ หลักการในการพิจารณาว่าการดำเนินการใดๆที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งทางปกครองเนี่ย เมื่อคำสั่งทางปกครองมีผลแล้วเนี่ย การอุทธรณ์การดำเนินการการทุเลาการบังคับใช้ ให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครองคนที่มีบทบาทคนที่มีหน้าที่ที่ต้องเข้าไป ให้การบังคับใช้คำสั่งทางปกครองให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครองเนี่ยก็คือ เจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่ง ไม่ว่าท่านจะไปเจอคำถามใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งทางปกครองเนี่ย หลักในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบต้องบอกว่าการบังคับใช้ก็ดีการดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย ให้อยู่ในคำนิยามของคำว่าเจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่ง และกรณีที่ ออกคำสั่งทางปกครองแล้วเนี่ยในหลักการของข้อที่ 13นี่ก็เหมือนกันครับ ถ้าหากว่ามีการออกคำสั่งทางปกครองไปแล้วเนี่ย เช่นคำสั่งทางปกครองที่ไปตามยึดหรืออายัดทรัพย์สิน ของคนที่จะต้องชำระ แล้วการออกหนังสือไปสอบถามไม่เป็นไปสอบถามสถาบันการเงิน สหกรณ์ เครดิตยูเนียนตลาดหลักทรัพย์ กรมที่ดินกรมการขนส่ง กรมทรัพย์สินทางปัญญาหรือหน่วยงานอื่นของรัฐ คนที่มีหน้าที่หรือมีอำนาจในการออกหนังสือไปสอบถาม ทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้กับหน่วยงานของรัฐเหล่านี้เนี่ย ก็คือคนที่มี หน้าที่ ทำตรงนี้ได้เนี่ยก็คือคนที่ออกคำสั่งทางปกครอง ในข้อที่ 13 ถ้าถามว่าใครมีอำนาจในการออกหนังสือไปสอบถามเรื่องสถาบันการเงินออมทรัพย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คือคนที่เป็นเจ้าที่ผู้ออกคำสั่ง หลักการเดียวกันครับกับข้อที่ 12 13 14 ครับ การไปสอบถามนายทะเบียนเพื่อสืบหาทรัพย์สินทางปัญญาหรือการสืบหา ทะเบียนต่างๆของผู้ที่อยู่ในบังคับทางปกครองเนี่ยก็ต้องเป็นการกระทำโดยเจ้าหน้าที่เหมือนกันครับ ในข้อที่ 14 ตอบข้ององู ในข้อที่ 15 การสืบหาทรัพย์สินของผู้อยู่ในบังคับทางปกครอง การสืบหาทรัพย์สินของคนที่อยู่ในบังคับของมาตรการทางปกครองข้อไหนถูกต้อง การสืบหาทรัพย์สินเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ให้สำนักงานอัยการสูงสุดสืบหาทรัพย์แทนได้นะครับ แล้วก็ทรัพย์สินที่มีมูลค่าตั้งแต่2ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย ให้ นักสืบเอกชนเข้ามาสืบหาทรัพย์แทนก็ได้ คำตอบในข้อที่15ตอบข้ององู เมื่อนักสืบเอกชนเข้ามาสืบหาทรัพย์แทนได้เนี่ย นักสืบเอกชนจะเข้ามาสืบหาทรัพย์แทนได้ในกรณีที่ทรัพย์ มีมูลค่าที่ต้องชำระตั้งแต่2ล้านบาทขึ้นไป ในข้อที่16ที่ถามว่าการสืบหาทรัพย์สินจำนวนเงินที่ต้องชำระตามมาตรการบังคับทางปกครองนั้นมีมูลค่าตั้งแต่กี่บาทรัฐอาจมอบหมายให้เอกชนเข้ามาสืบหาทรัพย์แทนได้ คำว่าเอกชนเนี่ยคือเป็นภาษาของกฎหมายแต่ที่เราเข้าใจง่ายๆคือนักสืบเอกชนนั่นแหละ ที่สามารถเข้ามาสืบหาทรัพย์ แล้วก็ จะให้นักสืบเอกชนเข้ามาสืบหาทรัพย์ได้เนี่ยกรณีที่มีทรัพย์สินที่ต้องชำระตั้งแต่2ล้านบาทขึ้นไป ในข้อที่17ครับ และนักสืบเอกชนเนี่ย ได้อะไร เขาจะได้รับค่าตอบแทนครับ ค่าตอบแทนที่นักสืบเอกชนจะได้จากการสืบหาทรัพย์ของคนที่อยู่ในบังคับทางปกครองเนี่ย ก็คือได้รับค่าตอบแทนไม่เกินร้อยละ2 ครึ่ง ร้อยละ2 ครึ่งจากไหนร้อยละ2 ครึ่งของทรัพย์สิน หรือเงินที่ได้มา เราเริ่มต้นจาก2ล้านบาท ร้อยละ2 ครึ่ง ของทรัพย์สินที่ได้มาถ้าเกิดว่ามูลค่า200 บาทก็คำนวณดูหรือมากกว่านี้ก็ แต่ไม่เกินนะไม่เกิน1ล้านบาทเงินรางวัลนะครับ ซึ่งใน ตัวของพระราชบัญญัติฉบับที่3เนี่ยระบุไว้ครับ นี่มาดูตรงนี้ เรื่องของการให้นักสืบเอกชนเข้ามามี บทบาทในการเข้าไปตามสืบหาทรัพย์ แล้วก็เขาก็จะมีเงินค่าตอบแทนและเงินค่าตอบแทนเนี่ยก็คือในตัวบทของพระราชบัญญัติวิธี ปฏิบัติราชการทางการปกครองฉบับที่3ระบุเอาไว้ชัดเจนครับว่ามีเงินรางวัลให้ครับ นี่ ครับ กรณีที่หน่วยงานของรัฐออกคำสั่งให้มีการชำระเงิน ไม่มีเจ้าที่ในการดำเนินการสืบหาทรัพย์ และหากจำนวนเงินที่ต้องชำระบังคับทางปกครองนั้นมีมูลค่าตั้งแต่200 บาทขึ้นไป หรือมูลค่าที่กำหนดเพิ่มขึ้นในกฎกระทรวง หน่วยงานของรัฐอาจมอบให้เอกชนสืบหาทรัพย์แทนได้ ตรงนี้แหละครับ ที่ให้เอกชนสืบหาทรัพย์แทนได้ ย้อนกลับมาดูมาตราที่ 63/11 การสืบหาทรัพย์ของผู้ที่อยู่ในบังคับของมาตรการทางการปกครองเนี่ย หน่วยงานของรัฐที่ออกคำสั่งให้ชำระเงินอาจร้องขอให้สำนักงานอัยการสูงสุด หรือหน่วยงานอื่นดำเนินการสืบหาทรัพย์แทนได้ ก็คือคำว่าหน่วยงานอื่นเนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานเอกชน หน่วยงานราชการที่มีความเชี่ยวชาญในการสืบหาทรัพย์ก็มี หน่วยงานเอกชนก็มีแต่ตัวบทของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเปิดทางให้เอกชนเข้ามาช่วยในการสืบหาทรัพย์ได้ โดยมีมูลค่าของทรัพย์ ที่ต้องชำระ มูลค่าของการชำระตามคำสั่งทางปกครองเนี่ยตั้งแต่2ล้านบาทขึ้นไป แล้วก็ เมื่อเอกชนเข้ามาสืบแล้วเนี่ยค่าตอบแทนไม่เกินร้อยละ 2.5 จากเงินหรือทรัพย์สินที่ได้มาจากการยึด อายัดหรือขายทอดตลาดของทรัพย์สินที่พบ แล้วก็จำนวนเงินค่าตอบแทนสูงสุดนั้นไม่เกิน1ล้านบาท นั่นก็ว่า นักสืบเอกชนเข้ามาสืบหาทรัพย์เนี่ย สามารถที่จะสืบหาทรัพย์แล้วก็ได้รับเงินรางวัล1ล้านบาทได้ นะครับก็เป็นวิธีการที่ทำให้ จูงใจให้มีนักสืบเอกชนเข้ามาสืบหาทรัพย์ช่วยส่วนราชการได้ ในข้อที่19ครับ คำว่าเจ้าพนักงานบังคับคดีคือใคร เจ้าพนักงานบังคับคดีถ้ามาดูตามตัวบทจะระบุไว้ชัดเจนครับว่าคำว่าเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยให้หมายถึงใคร มาดูตรงนี้ครับ เดี๋ยวพี่เลื่อนลงมาดูเจ้าพนักงานบังคับคดี คำตอบในข้อนี้ ก็คือเจ้าพนักงาน บังคับทางปกครองครับ แล้วถามว่าค่าปรับบังคับการคืออะไร ค่าปรับบังคับการก็คือค่าปรับที่เจ้าหน้าที่สั่งให้ผู้ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้กระทำหรือละเว้นการกระทำชำระเงินเป็นรายวันไปจนกว่าจะยุติการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่งทางปกครองแล้ว นี่ก็คือคำนิยามของคำว่าค่าปรับบังคับการนะครับ ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่นะครับแล้วก็อยากจะรู้ในเรื่องของขอบเขตเนื้อหาใช้ในการออกข้อสอบ หนึ่งในนั้นคือเรื่องของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติการทางการปกครองเนี่ยท่านสามารถที่จะกดติดตามช่องนี้เอาไว้เพื่อที่จะเรียนรู้ขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ ลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะนะครับยังมีลิงก์รับกลุ่มปิดเฉพาะคนที่ลงทะเบียนเรียนออนไลน์เตรียมรูปแบบไว้กับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับคลิปนี้สวัสดีครับ